สวัสดีค่ะ วันนี้น้องย่าจะมารีวิว ขนมจากญี่ปุ่นค่ะ กล่องนี้แกะไปแล้ว <laughs> กล่องนี้ยังไม่แกะจะเป็นเหมือนมันฝรั่งนะคะ ยี่ห้ออะไรนะร้อยกับยี่ห้อคาบี้
อ่ะเขีย
อ๋อเดี๋ยวแกะคาบี้ก่อนนะคะ นี่แกะเข้ามาข้างในก็จะมีกล่องเล็กๆมีอยู่5กล่องตอนนี้ย่าดึงออกมาแล้ว2กล่องนะคะ มันจะมีอันที่แกะแล้วว่าลูกนี่ไงคะ นี่อันนี้แกะแล้วเนี่ยให้น้องย่าชิมซิแล้วบอกก็เป็นไงชิมแล้วบอกก่อนนะย่ายังอยู่ในปากอยู่นะคะ ชิมก่อนค่ะ เป็นไงคะ
เขียนอ่ะ
เค็มอ่ะ <laughs> ยาย่าบอกเค็มอ่ะ อันนี้เค็มจริงๆ เมื่อกี้ชิมกัน เค็ม
เอ๊ะ
<laughs> เค็มแต่ว่า
พ่อกินนะ
พ่อกินไหมพ่อกินไหม เค็มจริงๆ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วมันอร่อยอะค่ะ กลมกล่อมดีเนาะ ให้น้องเยลลี่กินด้วย วันนี้น้องเยลลี่มาด้วยเอาไงละ เค็มไหมคะเยลลี่ อันนี้อยู่ประเทศไทยมีขายอยู่มั้ง มีไหม มีอยู่ แต่ว่าเราไปซื้อมาจากญี่ปุ่นไง ขนมญี่ปุ่น ทีนี้ค่ะ ตัวต่อมานี่เป็นมันฝรั่งเหมือนกันนะคะน้องญาญ่า แต่ว่าเป็นเคลือบช็อกโกแลตอะค่ะ
แต่ว่าผม
เดี๋ยวเรามาลองชิมดูมันจะเข้ากันหรือเปล่าเนี่ย มันฝรั่งกับช็อกโกแลตนะ โอเค เดี๋ยวแกะเลยเนาะย่าเนาะ
ให้แม่แกะ
เฮ้ย ไหน เอ้ย เป็นอย่างนี้อ่ะ อ๋อ มันจะเป็นในนี้เป็นถุงใหญ่เลย ถ้ากินไม่หมดจะต้อง เก็บดีๆอะค่ะ เดี๋ยวขอใช้กรรไกรตัดแล้วกันนะคะ ไหนลองชิ ลองชิ อุ้ย เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้มาลองเนี่ย
ใจใจ
ลองอันนี้ก่อนลูก นี้เป็นมันฝรั่งเคลือบช็อกโกแลตลองดู เป็นไงคะลูก อร่อยไหม รสชาติเป็นไงอ่ะ
เด็กกินได้ค่ะ
โอ้โห เด็กกินได้ <laughs> เดี๋ยวแม่ชิมที่แม่ชิมที่เนี่ย
ได้กิน
แปลกๆนะ อันนี้บ้านเราเหมือนไม่มี มีไหม น่าจะมีแต่ว่าไม่เคยชิมอะค่ะ อร่อยอะ อร่อยนะย่าเนาะ เฮ้ย อร่อย อร่อยมากเลย เยี่ยมอะ เยี่ยมเยี่ยม โห เป็นของฝากได้เลยค่ะ ของฝากได้เลยเนี่ย แต่เราชิมไปแล้วค่ะ ไม่ฝากใครค่ะ <laughs> นี่ อร่อยมากเลย อันนึงเป็นเค็มๆ อีกอันนึงเป็นหวานๆ มันๆ นะคะ อร่อยนะคะ ลูก น้องย่าชอบอันไหนคะลูก สองอันนี้น้องชอบอันไหน ชอบอันไหนมากกว่ากัน อุ้ยน้องย่าชี้มาตรงเค็มๆ ชอบมันเค็มๆมากกว่า แต่แม่ชอบอันนี้มากกว่านะคะ ที่เป็นช็อกโกแลตอะค่ะ เยลลี่ชอบอันไหน เยลลี่ชอบอันไหนจ๊ะ ญาญ่า โอ้ยญาญ่าบอกให้เยลลี่ชอบอันนี้เดี๋ยวนี้นะเยลลี่ ชอบอันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้น้องย่าต้องบ๊ายบายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ย บ๊ายบายก่อนกินเพลินนะคะ